สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าทักทายยามเช้าจ้าพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน ย่างไก่ต้นใหญ่ๆเนี่ย ย่างไก่ <coughs> เฮ้ยคันคอมามาพี่น้อง เช้านี้จ้าเช้านี้จ้า ปลาแดกจำ แจ่วน้ำพริกสมๆเนาะ <coughs> โอ้ยขออนุญาตนะจ้าคันคอบัดเนี่ย แซ่บๆฮ้อนๆพี่น้อง อากาศเย็นๆเนาะ อืม เกี่ยวกับไผเกี่ยวกับพ่อบ้านเพิ่นบอกกล้อง เพิ่นบอกกล้องอืม อืม อืม อากาศเป็นไหนเนาะทางอื่น ขอนแก่น ยามเช้าเย็นๆโอ้ยคัก ย่างฮ้อนๆเนาะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ <laughs> ผิงไฟไปนำ อืม แต่ยังกินข้าวเช้ากันเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม
ไข่ไก่ไว้ต้มไว้ทอดกระลับ ไข่ไก่แผงละเก้าสิบบาทกระลับหอมแดงสามโลร้อย
อย่างเหลืองๆ
พริกแห้งหอมแดงกระเทียมกระลับไข่ไก่
มักแห้ง แซ่บๆ
อ่ะผู้ที่มีโทรศัพท์ห้างกระลับเอาออกมาแล้วเอาออกมาขาย โทรศัพท์ห้างกระลับ เอาออกมาขายเครื่องละร้อย
อืมพี่น้อง ตูด กระนุนดาก ให้พ่อบ้านดอกเพิ่นกินน่ะเอาเขา บ่อยากออกกล้องพุ่นนะ อยากอายพุ่นนะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า รักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
โอ้ยเรียบร้อย